สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุปราณี วุ่นศรี สำหรับหมูย่างหรือว่าหมูย่างทั้งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังนะคะ โดยเฉพาะอำเภอนายงเหนือเนี่ยตำบลนายงเหนืออำเภอนายงเนี่ยจะมีกลุ่มแปรรูปหมูย่างป่ายาง ซึ่งมีการ ระยะเวลาในการดำเนินการมามากกว่า 40 ปีนะคะ จากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกหลานนะคะ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการจำหน่ายอยู่เยอะในตลาดนะคะ โดยที่ในกระบวนการวิจัยแบบมีส่วนร่วมนะคะ กับกลุ่มแปรรูปนะคะ pain point ของโครงการนะคะ ก็คือเป็นการพัฒนาเตาหมูย่างสำหรับการแปรรูปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะ แล้วก็สร้างความพร้อมในการแปรรูปหมูย่างให้มีมาตรฐาน เพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวที่มีจุดชมชิมสินค้าที่เป็นของฝากนะคะ โดยที่ในส่วนของนวัตกรรมที่เกิดขึ้นก็คือ เตานะคะที่ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเตาต้นแบบนะคะ แล้วก็ได้ขยายผลไปหนึ่งพื้นที่นะคะ ก็ได้ดำเนินการซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือสามารถลดปริมาณเชื้อเพลิงนะคะ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 25 นะคะ เมื่อเทียบกับเตาของชุมชนเดิมนะคะ แล้วก็มีการพัฒนา นวัตกรให้มีความเชี่ยวชาญในการสร้าง แล้วก็บำรุงรักษาซ่อมแซมให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็มีการขยายผลจากเตาต้นแบบนะคะ สู่ในส่วนของตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ